กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมที่น่ารักนะครับที่ดูกันอยู่ที่ช่อง Mark AP แล้วก็ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมวันนี้อาจจะหัวเปียกๆนิดนึงนะเพราะว่าแบบ ตื่นสายท่านผู้ชมช่วงเนี้ยนะครับผมตื่นสายเพราะว่าทำงานนู่นนี่นั่นดึกด้วยนะครับผมแล้วก็ติดเรื่องเอ่อรับปริญญามหาลัยด้วยนะครับผมก็ ไม่ว่ากันนะถ้าผมจะลงคลิปตอนบ่ายนะครับผมคือยอดวิวมันก็น้อยลงแหละแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเข้าใจนะครับว่าช่วงบ่ายเนี่ยบางคนอาจจะไม่ค่อยดูอยู่แล้วเนาะโอเคท่านผู้ชมก็วันนี้นะครับเราจะมา Exclusive พิเศษกันใน YouTube เลยนั่นเองนะครับเนื่องจากตัวที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้เนี่ยจะเกี่ยวกับท่าทางนะครับท่าทางใน patch ใหม่ patch OB สามสิบสามนะครับผมถ้าหากว่าผมจำไม่ผิดนะ นะครับก็เป็นท่าทางที่หลุดรูปย่อออกมาแล้วก็บางท่าทางเนี่ยมีตัวเต็มออกมาแล้วด้วยนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวมาฟังกันว่าท่าไหนเนี่ยมันจะมาแบบไหนบ้างซึ่งผมเคยลงไปใน TikTok แล้วแต่ใน TikTok เนี่ยผมไม่ได้บอกนะครับว่าท่าไหนมาแบบไหนอะไรยังไงนั่นเอง นะครับโอเคท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเราไปเริ่มดูที่อย่างแรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมไม่เป็นอันเสียเวลานะครับผมจะเป็นตัว เอ่อเดี๋ยวนะขออนุญาตดูก่อนนะครับผมเป็น Free Fire ที่มีการ collab กับ BTS นะครับผมแล้วก็มีท่าตัวเต็มเนี่ยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือท่าตัวนี้เลย นะครับผมเป็นท่าตัวนี้เลยนั่นเองนะฮะถือว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับผมท่าทางตัวนี้นะฮะ เป็นไงแบบเต้นไปเต้นมาผมไม่รู้ว่ามันเป็นท่าอะไรของวงเหมือนกันนะครับผมใครทราบก็ฝากคอมเมนต์บอกผมมาด้วยกันละกันนะครับก็เป็นท่าประมาณนี้เลยเป็นเหมือนกับเอ่อท่าแจกไพ่แล้วก็เต้นประมาณนี้แต่อันนี้คือการเร่งความเร็วนะครับผมท่าจริงๆมันอาจจะช้ากว่านี้นั่นเองเนาะแล้วก็ด้านบนนะครับผมด้านบนซ้ายนี่ก็จะเป็นเอ่อตัวไหนวะตัวนี้นะครับผมด้านบนซ้ายก็จะเป็น รูปนะครับผมเป็นรูปย่อของท่าตัวนี้นั่นเองนะครับผมเขาบอกว่าจะเป็น Free Fire ที่มีการ collab กับ BTS นะครับสำหรับตัวท่าเต้นตัวนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับชุดเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นชุดที่มีการ collab ด้วยหรือเปล่าแต่ว่าสีม่วงเนี่ยมันก็น่าจะใช่นะน่าจะใช่เพราะว่าเป็นสีของเอ่อที่เกี่ยวกับ BTS นั่นเองนะครับผมเนะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับท่าเต้นแรกที่จะมาใน patch หน้านั่นเองเนาะแล้วก็ท่าเต้นถัดไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูต่อกันเลยไม่เป็นอันเสียเวลานะครับก็เป็นท่า ตัวนี้เลยนะครับผมซึ่งท่าทางตัวนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นการเอ่อ collab กับ BTS เช่นเดียวกันนะครับสำหรับท่าทางตัวนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ชุดเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเกี่ยวด้วยหรือเปล่าแต่ผมว่าน่าจะเกี่ยวน่าจะเกี่ยวแหละแล้วก็น่าจะเป็นชุดแจกฟรีด้วยนะครับผมชุดตัวนี้นะครับ ผมว่าถามว่ามันสวยไหมผมว่ามันไม่ค่อยสวยแต่ว่า อันนี้เราพูดถึงในเรื่องของชุดก่อนนะเออเราพูดถึงเรื่องของชุดสีชมพูตัวนี้ก่อนนะถามว่ามันสวยไหมผมว่ามันไม่ค่อยสวยแต่ว่าถามว่ามันเหมาะสำหรับแบบสายกวนไหมผมว่ามันเหมาะมากๆเลยเหมือนกับเจ้าตัวชุดนักแข่งที่เป็นชุดแต่งงานสีขาวที่สามารถใส่กับผู้ชายได้นั่นแหละเหมือนกันเลยมาทรงแนวเดียวกันเลยเพราะว่าสมัยนี้เนี่ยผมว่าหลายๆคนเนี่ยก็ชอบแบบแต่งตัวกวนๆกันด้วยซะมากกว่านั่นเองนะครับผมใส่ไปในโซนผมว่าสาวกรี๊ดแน่นอนนะครับผมชุดนี้นะฮะ แล้วก็ท่าทางก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมมีสเปรย์เนาะมีเกี่ยวข้องกับสเปรย์แล้วก็แสงไฟอ่าดิสโก้อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นท่าทางตัวที่สองที่มีการหลุดออกมาเกี่ยวกับตัว Free Fire ที่มีการ collab กับ บี ที เอส เป็นตัวเต็มนั่นเองนะครับผมแล้วก็ถัดไปท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปเริ่มดูในส่วนของตัวรูปย่อกันบ้างดีกว่านะครับผมซึ่งรูปย่อท่าแรกก็จะเป็นท่านี้เลยนะครับผมซึ่งท่านี้นะครับผมหลายๆคนน่าจะพอทราบกันอยู่แล้วแต่ผมว่าอันนี้คือแบบผมจะ confirm ให้เลยนะครับว่าท่านี้เนี่ยมันจะมาแบบไหนนั่นเองนะครับผมซึ่งท่าทางตัวนี้นะครับสังเกตนะครับผมสังเกตดีๆเลยนะครับผมดูให้ดูใหญ่ๆเลยเนาะก็จะเป็นท่าทางที่มีการถืออะไรสักอย่างอยู่นะครับซึ่งตัวที่มันถืออยู่เนี่ยก็จะเป็น เอ็ม โฟร์ นะครับผม เอ็ม โฟร์ เอ วัน Dragon Flame นั่นเองนะครับผมหรือว่า เอ็ม โฟร์ Upgrade มังกรไฟนั่นเองตัวนี้ก็เป็นท่าทางที่เป็นการอัพเลเวลเจ็ดของการอัพปืนอ่า เอ็ม โฟร์ นะครับผม เอ็ม โฟร์ มังกรไฟที่เป็น เอ็ม โฟร์ อัปเกรดนั่นเอง เอ็ม โฟร์ มังกรไฟใครที่ไม่ดูก็ไปดูกันได้ผมลงไว้ให้ทั้ง TikTok แล้วก็ทั้งใน YouTube แล้วนั่นเองนะครับผมก็น่าจะหาไม่ยากเดี๋ยวผมขึ้นอ่าเดี๋ยวผมขึ้นลิงก์บนคลิปตัว ไอ อ่าด้านบนขวาไว้ให้กันละกันนะครับผมง่ายๆเนาะนั่นแหละเป็นท่าประจำของท่าปืนอัปเกรดตอนแรกผมคิดว่ามันจะไม่มีท่าซะแล้วนะครับผมในส่วนของตัว เอ็ม โฟร์ นะครับแต่มันก็มีตัวนี้หลุดออกมาก็คือเป็นท่าของมันนั่นเองนะครับแล้วก็ถัดไปนะครับผมท่านผู้ชมก็จะเป็นท่าตัวนี้เลยนะครับผมหลายๆคนผมว่าน่าจะน่าจะคุ้นกันอยู่แล้วนะท่านี้นะครับผมเพราะว่าตัวตรานะครับผมตัวตราของมันผมเปิดตราให้ดูดีกว่านะครับผมว่ามันเป็นตราของอะไรนั่นเองเนาะเอ่อโปรไฟล์นะครับผมตราก็เป็นตราตัวไหนเอ่ยเดี๋ยวนะผมมีหรือเปล่าวะเฮ้ยตราตัวนี้ผมไม่มีเหรอใช่ไหมผมไม่มีเหรอเวอร์ไปแล้วทำไมผมไม่มีวะมันเป็นตราเก่าเหรอเอ่อถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเกี่ยวกับรายการแข่งนะครับผมรายการแข่งที่มีตัว S เนี่ยผมว่าน่าจะเป็น World Series นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมน่าจะเป็น World Series เพราะว่ามีตัว S นั่นเองเนาะอ่ะเดี๋ยวผมดูชุดดีกว่านะครับผมมันมีชุดอยู่ที่เป็นชุด World Series นะครับผมเดี๋ยวเอาให้ดูชุดด้วยนะครับผมจะได้เห็นแบบอ่าชัดๆกันนั่นเองเนาะเดี๋ยวขออนุญาตเอาตัวนี้ไปก่อนนะครับผมนะแล้วก็หาชุดแป๊บหนึ่งนะฮะชุดตัวไหนเอ่ยที่เป็นตัวหมวกนะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นที่หมวกเนาะเองเนาะอ่ะเป็น เอฟ เอฟ ดับเบิลยู เอส ตัวนี้นั่นเองนะครับผมนี่ก็เดี๋ยวดูชัดๆนะครับผมนะโอเคก็เดี๋ยวเอาหลบหน่อยกันแล้วกันนะครับผมก็เป็นตรา World Series นะครับผม Free Fire World Series เลยนั่นเองซึ่งท่านี้นะครับผมก็จะมาเกี่ยวกับการแข่ง Free Fire World Series นะครับผมซึ่งอันนี้ก็บอกไว้ก่อนเลยว่าอาจจะมีท่าฟรีด้วยหนึ่งท่าเพราะมันมีสองท่านะครับผมเพราะมันมีสองท่าในการเอ่อเกี่ยวกับพวกการแข่ง Free Fire World Series นั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็น่าจะเป็น Free Fire World Series สองพันยี่สิบสอง นั่นเองสำหรับตัวท่าทางตัวนี้นั่นเองนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับโอเคก็ประมาณนี้ส่งตัวท่าทางนี้ตัวก็มาในรูปแบบของ Free Fire World Series นั่นเองเนาะแล้วก็ถัดไปนะครับผมจะเป็นท่าตัวนี้เลยนะครับผมซึ่งท่าทางตัวนี้เนี่ยก็เป็น Free Fire World Series เช่นเดียวกันนะครับผมเพราะมันเขียนเป็น เอฟ เอฟ ดับเบิลยู เอส นะครับผมตัวนี้อาจจะเป็นท่าฟรีในปีนี้ก็ได้นะครับเพราะมันเป็นแถบม่วงนั่นเองเมื่อกี้มันเป็นแถบทองใช่ไหมนะครับผมตัวนี้ก็น่าจะเป็นท่าเอ่อท่าฟรีนะครับผมคิดว่านะแล้วก็ท่าทางในปีที่แล้วนะครับผมที่เกี่ยวกับตัว Free Fire World Series นะครับผมอยู่ตรงไหนเอ่ยเดี๋ยวนะเป็นท่าทางแบบว่าควงปืนนะครับผมควงปืนเดี๋ยวนะอยู่ไหนวะ หาก่อนนะผู้ชมแม่งหายากเหลือเกินท่าเนี่ยท่ามีเป็นร้อยกว่าท่าให้มาแปดช่องไอ้บ้าเอ้ยเอ่อเอามันไปไหนแล้วท่านผู้ชมเป็นแถบแถบทองไม่ใช่เหรอ ผมหาไม่เจอเดี๋ยวนะ ขออนุญาตหาก่อนท่านผู้ชมแม่งอยู่ไหนวะ <laughs> ท่าก็เยอะเหลือเกินหรือเปล่าเอ่อเป็นแถบทองหรือเปล่าวะที่เป็นท่าควงปืนนะผู้ชม เดี๋ยวนะอยู่ไหนวะ อ่ะก็เป็นท่านี้เลยนะครับผมสำหรับตัวท่าทาง เอฟ เอฟ ดับเบิลยู เอส สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เป็นท่าฟรีนะครับผมตัวนี้ใช่ไหมท่าฟรีใช่ไหมน่าจะเป็นท่าฟรีนะครับผมแล้วก็ น่าจะมีแจกท่าหนึ่งนะน่าจะมีแจกฟรีท่าหนึ่งนะครับผมในส่วนของตัว อ่าในส่วนของตัวไอ้เนี่ยนะครับผมนะเออก็เป็นท่านี้เลยเมื่อกี้อาจจะไม่เห็นเพราะว่าตัวเอ่อตัวรูปมันบังนั่นเองเนาะก็เป็นท่านี้เลยนะครับ อ่ะก็จะอาจจะมีแจกฟรีหนึ่งท่านะครับผมในส่วนของปีนี้นั่นเองเนาะก็ตอนจะมีสองท่าแหละจะมีท่านี้กับท่านี้นะครับผมน่าจะมีแจกฟรีก็คือเป็นท่านี้นั่นเองนะครับแล้วก็ถัดไปนะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นตัวท่าทางตัวนี้เลยซึ่งท่าทางตัวนี้เนี่ยผมยังไม่ทราบว่า มันจะมาในแบบไหนเหมือนกันนะครับผมไม่แน่อาจจะเป็น Free Fire ที่มีการ collab กับ บี ที เอส ที่เป็นท่าฟรีก็ได้เพราะว่าท่านี้มันเกี่ยวกับ การเต้นอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับผมก็เป็นท่าทางแบบเนี้ยแบบประมาณเนี้ยเออแล้วก็มีการบิดเอวอะไรประมาณนี้นั่นเองเนาะแล้วก็ท่าทางถัดไปนะครับผมก็เป็นท่านี้เลยท่านี้ผมก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกันว่าจะมาในแบบไหนนะครับผมก็เอามาให้ดูไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมตัวนี้นะฮะก็เป็นท่าทางแบบเหมือนกับชัยโยกระโดดอะไรประมาณนี้แหละนะครับผมนะแล้วก็เป็นแถบน้ำเงินด้วยนะครับผมน่าจะเป็นท่าฟรีนั่นเองเนาะแล้วก็ถัดไปนะครับท่านผู้ชม ก็จะเป็นท่านี้เลยนะครับผมเป็นท่าเกี่ยวกับการฟาดเก้าอี้นะครับท่านี้ก็น่าจะเป็นท่าเติมนะครับผมคิดว่านะ น่าจะเป็นท่าเติมเป็นท่าฟาดเก้าอี้อะไรประมาณนี้นั่นแหละน่าจะเกี่ยวกับพวกมวยปล้ำอะไรแบบนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมก็จะมีอยู่สามท่าที่เรายังไม่ทราบที่มามันชัดเจนนะครับผมแล้วก็จะมีท่าพวกที่เราทราบที่มาชัดเจนแล้วเนี่ยก็จะมีเป็นตัวเอ่อ Free Fire X บี ที เอส นะครับผม Free Fire ที่มีการปืนอัพนะครับผมปืนอัพ เอ็ม โฟร์ มังกรไฟแล้วก็ Free Fire World Series สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะครับโอเคท่านผู้ชมก็เดี๋ยวถัดไปเราไปพูดถึงกิจกรรมในวันนี้กันบ้างเลยดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างเนาะ ที่แน่ๆเลยนะครับผมก็มีของฟรีเข้ามานะครับผมเป็นการเอ่อเล่นครบนะครับผมแล้วก็ทำภารกิจนั่นเองเป็นชุดฟาโรห์นะครับผมแต่เซิร์ฟอื่นไม่ฟรีนะแต่เซิร์ฟไทยก็มาฟรีนั่นเองนะครับผมแล้วก็ จะมีร้านค้ามืดนะครับผมก็ สิบสองถึงสิบแปด เลยนั่นเองก็ยังสามารถเล่นได้อยู่นะครับผมเป็นชุด rare Assassin's Creed นั่นเองนะครับผมเป็นการสุ่มส่วนลดผมได้แค่เจ็ดสิบสี่นะครับผมแล้วก็ถือว่าคุ้มนะผมถือว่าคุ้มเลยที่แบบชุด rare มันมาในร้านค้าความมืดแบบนี้นะครับนะก็มาถึงวันที่สิบแปดนะครับผมแล้วก็ท่าทางตัวนี้นะครับผมที่ผมบอกว่าจะแจกนั่นเองเนาะก็คลิปที่แล้วผมได้ลงคลิปกติกาไปแล้วนั่นเองนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ไปเล่นเนี่ยก็ไปเล่นกันได้นะครับผมผมจะแจก ประกาศรายชื่อในวันที่ สิบเจ็ด นะครับผม สิบเจ็ด มีนาคมนี้นั่นเองสำหรับ ห้าร้อย เพชรที่จะได้รับสำหรับท่าทางตัวใหม่นั่นเองคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมไปเล่นกันได้อย่าลืมไปเล่นด้วยนะครับผมแล้วก็ ตัวซองนะครับผมซองยาว อีโว ก็ลองสุ่มให้ดูแล้วนะครับผมว่ามันสุ่มออกง่ายหรือออกยากในคลิปก่อนหน้านี้เลยนั่นเองนะครับสุ่มได้ถึงวันที่ สิบเก้า มีนาคมเลยนั่นเองเนาะแล้วก็จะมีคลังอาวุธตัวนี้ที่เป็นปัญหานั่นเองนะครับก็มีการแก้ไขโทเค็นแล้วนั่นเองเนาะก็ถือว่าเป็น skin ปืนที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับในส่วนตัว เอ ดับเบิลยู เอ็ม ตัวนี้ Metal Wings นะครับเป็น skin เอ ดับเบิลยู เอ็ม น่าจะดีที่สุดแล้วเนาะบวกทั้ง damage แล้วก็บวกทั้งเจาะเกราะด้วยแล้วก็ Desert หลายคนบอกว่าเล่นมันมากๆเลยใครที่แลกไปแล้วผมคิดว่าน่าจะไม่ไม่มีการดึงของคืนแล้วเพราะมันนานแล้วนั่นเองเนาะโอเคท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็มาประมาณนี้แล้วกันนะครับผมตัวนี้ก็สุ่มได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด เลยนะครับผมถือว่านานมากๆเลยเนาะโอเคท่านผู้ชมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนเนาะไว้เจอคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุกรู